ฮัลโหล สวัสดีค่ะโมนะคะ วันนี้ก็มีโอกาสแวะมารีวิวคอนแทคเลนส์อีกคู่นึงเห็นไหมที่บอกว่าผู้ใจดีส่งมาให้ อันนี้เป็นคู่ที่สองนะคะ คือรุ่น เอ็ม แอล ทู ของ Barbie นะคะ สี grey สีเทานั่นเองนะคะจะใส่เป็นสีดำๆนิดนึง ก็ส่งมาสามคู่เมื่อวานคู่แรกวันนี้คู่ที่สองเดี๋ยวอีกคู่นึงมีโอกาสแวะจะมารีวิวให้ดูเด้อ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  ก็แวะมาบอก แล้วก็อีกเรื่องนะคะที่จะบอกคือเรื่องของการส่งของ อาทิตย์นี้มดจะส่งของจนถึงวันพฤหัสที่ สิบเจ็ด นี้ เนื่องจากว่าวันที่ สิบแปด วันศุกร์ที่ สิบแปด ถึงวันอังคารที่ ยี่สิบสอง ของงดการส่งของนะคะ เพราะว่าต้องไปงานทำบุญบ้าน ไปงานบุญนะจ๊ะ งานบุญที่ต่างจังหวัดนะคะ เป็นของเพื่อนสนิทไม่ไปก็ไม่ได้เด้อ ก็แวะมาโบกก่อนนะจ๊ะ อย่าโกรธกันเด้อ รับออเดอร์ตามปกตินะคะ สั่งของได้แล้วก็ส่งของอีกทีวันที่วันพุธที่ สิบสาม รับรองมีของแถมทุกกล่อง ไม่ต้องกลัวออเดอร์มากออเดอร์น้อย มีของแถมให้ไม่ต้องกลัวนะจ๊ะ วันนี้ก็แวะมาบอกแค่นี้นะ บ๊ายบาย ฝันดีนะจ๊ะ สาวโชเฉียว หรือชาว เฟซบุ๊ก ที่ได้ดูนะ เอาเป็นว่าฝันดีทุกคนเลยที่ใครได้ดูคลิปนี้ บ๊ายบายค่ะ